เออ
ให้ครูของขวัญ
ฮะ
ให้ครูของขวัญ
ใส่ของขวัญจะเอาหยังให้ครูลูก
ไปให้แล้ว
เอาหยังให้
ของขวัญ
เออของขวัญแล้วจะเอามาได้ใช้ซื้อเอาบ่
ซื้อเอา
เจ้าคือบ่เอาหมักแตงหมักถั่วเอากล้วยไปให้ในครูนี่ เอากล้วยก็ได้ <laughs> เนาะปองกล้วยหมักแตงหมักถั่วหมักหุ่ง
บางบางคนก็เอาไก่อ่องใส่ลัง ไปให้อัน
อืมเคยเห็นใน TikTok คลิปหนึ่งแล้วจูงแบ่แล้วจูงแบ่ไปให้ในคู่เลยไปกับพ่อแล้วพร้อมไหม
เออ
ป้าดโทษคอยว่าอิหยังวะ เจ้าไม่ไป ห้องเอไอไอหน่อยทางหลังนี่ มีแต่ว่าเฮามาแจ้งข่าวซำนี้เด้อให้แจ้งข่าวให้เจ้าดีใจไว้ก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าแหละเฮาจะซื้อมาให้เด้อ
เลย
ข้าวเจ้าเด้อ กล่าวสบายดีนะบ่าวนะสาวพ่อลุงแม่ป้าเบอร์สุขุสุคนพี่น้องเนาะ มื้อนี้มีข่าวดีพี่น้องเนาะข่าวดีสำหรับอ่าเฮือนที่ว่าลูกหาคนที่ว่า อ่าคือผู้ชายนะพี่น้องเราตัดผมคือผู้ชายมื้อนี้มีข่าวดีสำหรับเล่าพี่น้องปะเดี๋ยวจะพาไปแจ้งข่าวดีนำเล่าพี่น้อง พาพี่น้องชมบรรยากาศ <laughs> หมู่บ้านเลยมื้อนี้ เออพี่น้องเอ้ย
สบายดี
อืม เดี๋ยวไปเฮือนหลังนั้นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ถึงมา โอ้ก็จะต่างเองวะนี่ฮะ โอ้แม่นแล้วเนาะ มื้อนี้ข่อยนัดซื้อมากระบอกเล็กน้อยข่อยลืมเอาซิ่งมา นี่เห็นเนาะอีหยังอันนี้อันนี้คืออีหยังวะ น้ำไม่แห้งบ่
เออ
อันนี้เขาซื้อบ่
ชื่อเวียด
เออเวียดซื้อ
เออ
อืมใช่เด้เจ้าของเฮือนนี่ไปใช้เด้ลูกเต้าไปใช้ทางไหนเบิดแล้ว ลูกเจ้าไปใช้เบิดแล้ว เออพี่น้องเอ้ย นี่เฮือนเล่าพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ Billy มาแจ้งข่าวดีอันน่ะเล่าพี่น้องเนาะว่ามื้ออื่นสิได้ซื้อข้าวสารมาให้พี่น้องเนาะ อืม เราเรายังเอิ้นลูกเราอยู่พี่น้องเอ้ย <coughs> มื้ออื่นเด้อขอรถกระบะมาเด้อเด็กน้อยมื้ออื่นเอารถกระบะมาเลยไอ้ซื้อถือซิ่งมานำเด้อ เออมื้ออื่นอีก <laughs> มื้อนี้ค่าเวียกมื้อนี้ ค่าเวียกพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้มีมื้อนี้ต้องเอารถไปแปลงพี่น้องมื้อนี้ แล้วก็เลยว่ายังบ่ได้ซื้อแต่ว่าซื้อเรื่องซื้อนะซื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออพี่น้องเอ้ยเอ้าอันนี้ไม่ก่อนเจ้า เอ้ย โอ้ใส่เสื้องามแท้เอาสบายดี เอฟ ซี นะ
สบายดี
เออลูกไปใส่เบิดนี่ไปดินบ่
เฮ้ยดูอาบน้ำ
เขาไปเขาไปอาบน้ำเออมาแต่อาบน้ำบ่ละ มาแต่โรงเรียนบ่ลูก มาแต่โรงเรียนบ่แม่นบ่จะมาแต่โรงเรียน
โดยค่ะ
เออใส่อ้ายจะไปใส่
เอ้ยชอบนะ
ปาดทุอามนำห่วยบ่นี่
อาบเพิ่น ลุง
นั่นลุง อืม อ่ามื้อมื้อนี้มาแจ้งข่าวดีว่าสิซื้อข้าวสารมาให้กระสอบหนึ่งมื้ออื่น มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อข้าวสารให้เจ้าเด้อ เออ โอ้หวีแห้งแต่หัวจนค้อนหวีผมมันได้ให้ลูกอะ อืมพี่น้องหัวจนค้อนสั่นดอกๆแดกๆเลย อืม อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะพุ่นเบิ่งพุ่น อืม พุ่น อืมเบิ่งลูกเราพี่น้อง อืม
อืม โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้นั้นมาเลยผู้น้อยๆนะผู้ผู้
อ่าอ่าอ่า
อยู่ผลมาเลย ผู้น้อยนะชื่อหยังวะ ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวย่างมาเลยเดี๋ยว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 
<laughs>
อืมไปติ่นบ่ไปหลินบ่ไปหลินกลางบ้านพุ่นบ่ อืม มาเลยใช่ล่ะ มาเลยใช่ลูก สบายดีก่อนสบายดี
ไปดิ
โอ้ยงอก้นคือกันอีกเลยสบายดีอันนี้ก็ โอ้ยพี่น้องเอ้ยผัวเจ้าไปใส่ไหมเฒ่า
ไปชวน
ไปสวน เออสวนหยังสวนหยัง
ชวนมันต้น
สวนมันต้น
เอ้ย
อืม พี่น้องเอ้ยไปไปไปอันไปจอบเบิ่งมันนี่บ่
โดย
เชี่ยวขายมันนี่ได้หลายปานใดขายมันปีหนึ่ง
โอ้ยได้สำหาล้าน
ห้าล้าน โอ้ห้าล้านนี่จ่ายค่าหยังในค่ารถค่าหยังอีกบ่
ขายรถอีกสองล้าน
เหลือสามล้าน
ยังสองสามล้าน
คนนี่เขาคนเองบ่
เอาแห้งเขา
เอาแห้งเขา เหลือสามล้าน
ซื้อของกินอีกซื้ออาหารกินให้หมูกิน
โอ้ เออที่ของกินกับอาหารกินในหมู่กันสิเหลือประมาณสองล้านห้า มื้อเดียวแล้วบ่คนมันเจ้า
แล้ว
เออก็ประมาณสองสองล้านห้าแล้วเจ้าได้เขากระเป๋าเงินห้าล้าน
แม่น
หักค่ารถค่าหยังไปออกจะบ่มีรถตัวเองต้องจ้างรถเขา
วันนี้จ้างรถเขานี่เอารถวัด
เออไปขายอยู่โรงงานบ่
โดยขายอยู่โรงงานในโรงงานวันนี้
เออ ต้องได้จ้างรถไปขายอยู่โรงงานนี่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะอืม คือว่าสิอันนี้บ่แม่นเนาะ ต้องไปขายอยู่โรงงาน เอ้า หนาวบ่ ฮะ ไปเปลี่ยนเครื่องไปไปขึ้นไปเปลี่ยนเครื่องไป
เย้าเอาเย้าระไหนนะเออ
เปียกบ่
เตะ
ไปโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะไปเปลี่ยนเครื่องเด้อล่ะเด้อเพิ่นหนาวพี่น้องเอ้ย เออ อยากอยากกินอยู่บ่สินแห้ง
กิน
คันบ่ได้กินแห้งก็เป็นนางเข้มเอาซะเนาะ
เลย
ชื่อแต่นางเข้มลายแขวหักบ่แห้งแล้ว
แห้งก็กินน่าก่อนตั้งแต่นะมัม
อืม
แบบว่าใกล้เราเอาก่อนไป
อ่า Billy อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าจะซื้อมันจะซื้ออ่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากเงินมา
แว่แว่
สองพันสองร้อย แต่ว่าอ่าเพิ่นให้ไปไปซื้ออันนี้แน่ซื้อข้าวพี่น้องเอ้ยแล้วก็
น่าน่ะคน
เออ
น่าเยอะเยอะจะบ้า
แต่ว่าหักค่าธรรมเนียมแล้วแล้วก็เพิ่นให้ช่วยอ่าการเดินทางในพี่น้องเนาะก็เหลือประมาณพันพันพันปลายแต่ว่า Billy ก็สิเอาเติมซื้อขนมให้น้องเราแน่พี่น้องเอ้ยเนาะเงินที่ผู้ใหญ่เพิ่นช่วยมาห้าร้อยเนาะกินขนมบ่กินบ่ขนมมื้ออืมผู้หญิงไหนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ผู้หญิง
ผู้นี้ อืมคันเป็นไปได้เนาะก็อยากได้พวกผ้าห่มผ้าห้องเนาะแนวอยู่บ่อนอยู่บ่อนนอนเนาะ
โดย โดย
อืมสิได้แบบอันนั้นแน่พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเฮือนเรานี่บ่อนนอนลูกเราหลายคนก็สังเกตเบิ่งมันบ่อยากคู่กันเขายามนี้ก็เข้ายามหนาวแล้วพี่น้องเอ้ยยามนี้เป็นยามที่ว่ายามหนาวแล้วและลูกเราก็อืมผู้น้อยก็บ่มีบ่ค่อยมีเสื้อแขนยาวอิหยังมีแต่แบบว่าเสื้อแขนสั้นแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ยส่งก็ส่งที่ผู้ใหญ่เพิ่นใจบุญเพิ่นฝากให้แหละมื้อนี้บ่ได้ไปไสบ่เจ้ามื้อนี้
มาแต่ขายดอกไม้
ได้บ่
ที่ยังสองธงหกธงได้ขายได้สามสิบ
เขาบ่ซื้อบ่
มาซื้อยังสองธง
ขายถุง ห้าพัน บ่
ธงห้าพัน
อืม
หกธงขายยังซอง
ยังซอง
ยังสองธง
โอ้
ได้สามสิบ
ไผแน่ไปขายหน่อไม้มื้อเช้านี่
แม่พี่แม่ยาป้า
แม่ย่าป่า
โดย
แล้วก็เจ้าบ่
เออหักเฮา
อืมถือว่า Billy กะพี่น้องเนาะมาแจ้งข่าวดีกับเพิ่นให้เพิ่นดีใจซะก่อนพี่น้องเนาะเป็นมื้ออื่นจะซื้อพวกข้าวมาให้เราอ่าแล้วคันเราได้ข้าวสอบหนึ่งเราก็สิมีแฮงดอกกุ้มกินได้โดนซำได้ประมาณข้าวสอบหนึ่ง
ได้สิบมือ
สิบมื้อ
หลายคนกินได้สิบมือกิน
จะบ่จักคนคือว่าข้าวสอบหนึ่งห้าสิบกิโลพุ่นเด้
ห้าสิบกิโล
ห้าสิบกิโลนี่สิบมื้อนี่มันถึกอยู่มื้อหนึ่ง เจ็ดแปด โลกินบ่ฮอดพุ่นติ
ฮอด <laughs> หาคนโอ้ย
อย่างเก่งก็มีประมาณสักยี่สิบมื้อพุ่นแหละ
เจ็ดคนกิน เจ็ดคนอยู่เฮือนลูกสิห้า
เจ็ดคน มื้อหนึ่งอ่ะคนหนึ่งกินมีอยู่ประมาณครึ่งโลเนาะคาบเช้า
ได้เช้ามือ
คาบเช้าคาบแล้วก็คาบเที่ยงคาบแลงเออผู้หนึ่งประมาณครึ่งโลบ่ได้มื้อหนึ่งนะสองคนต่อโลหนึ่งโอ้ระดับสามโลบ่ได้มื้อหนึ่งอามาเข้านี่โอ้บ่ได้ธรรมดาเด้ประมาณสามโลมายืนฟังพี่ไหมเฒ่าหมากกะบกได้ลายแล้วบ่ฮึนางน้อยจะโฮมไว้ลายแล้วบ่หมากกะบกโฮมไว้ลายก็เอาไว้ขายเด้อขายให้ Billy ซื้อเด้ออืมน้องไงผู้นี้ก็ยังยังยังรู้จักความอยู่พี่น้องไงแต่เราบ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะกระเป๋าเข้าโรงเรียนก็บ่ได้มีเลยเด้
ยัง ยังย่านนี่
ย่านบ่ย่านบ่ย่านบ่ลูกเราย่านพี่น้องไงเนาะมึงพุ่นนะเอ้ยเราตากเครื่องอยู่แน่ปอง เออหูความเลย อืม อ่าถอลงมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะพุ่นปาดโถ อืมเอาเอาเอา มื้อนี้มิติมาแต่มีแต่มาแจ้งข่าวดีทางเอื้อยเพิ่นเพราะว่า อ่ามื้อนี้หั่น
อันนี้น่ะ
ยังยังสิไปแปลงรถอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ Billy <laughs> สิไปเช็ครถอยู่เพราะว่าไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถแล้วก็ไปเช็ครถแล่นบ่ออกนะ แล้วก็เลยว่ามื้อนี้บ่ได้ถือซิ่งกันมาเพราะว่าถ้ามิดว่าสิถือซิ่งกันมาแต่ว่าสิเอารถไปเช็คก่อน สิเอารถไปเช็คไปแปลงก่อนนะนะก็เลยว่ามื้ออื่นจังซื้อซอยเขาเจ้าซะ เออเดี๋ยวมื้ออื่นพอดีเขาเอาข้าวมาให้เจ้าแล้วก็มื้ออื่นปองบอกให้เด้อถือซิ่งเด้อครับเอาตื่นเมื่อนี้เอาซิ่งใช้รถมาโลด
เลย
ซื้อมากระบอกซอยเขาเจ้าเขาเจ้าสิได้มีเงินไปซื้ออยู่ซื้อกิน อืมเฮาก็เอามากระบอกไปกินต่อ กินได้มากระบอกเลยแล้วเบิดปีเลยแล้วคันซื้อ สองสาม แสนนี่ก็โลนึงยี่สิบพันเท่าไหร่วะสองแสนนี่ก็สิบโลแหละมากระบอกสิบโลนี่กินเป็นปีพี่น้องเอ้ยเฮาขัวไว้เนาะ
เออ
ขัวไว้แล้วก็ใส่ถุงไว้ หรือว่ามีคนอื่นซื้อก็ขายคือกัน อยากอยากอยากยังลูกมื้ออื่นไอ้ซื้อมาให้เป็นจังได๋ปลานิ่นเมื่อคืนนี่กินแซ่บบ่
แซ่บ
ฮะ แม่เฮ็ดเป็นจังได๋สู่กินปลานิ่นไอ้ซื้อให้
ปี
ปิ้ง โอ้ ปิ้งปิ้งเล็ดได้อีกบ่นี่ มีแต่ปิ้งเบิดเลยบ่
โดย
อืม จะกินอีกบ่
อยากกินอีก
เออเดี๋ยวไปแล้วซื้อมาให้เด้อ เออแล้วมาแต่โรงเรียนหากันมาแต่โรงเรียนบ่นี่
มาแต่โรงเรียน
โอ้เพิ่นหากันมาแต่โรงเรียนพี่น้องเอ้ย
แฟนชัน
เออ
ให้ครูของขวัญ
ฮะ
ให้ครูของขวัญ
ใส่ของขวัญจะเอาหยังให้ครูลูก
จะให้แล้ว
เอาหยังให้
ของขวัญ
เออของขวัญแล้วจะเอามาได้ใช้ซื้อเอาบ่
ซื้อเอา
เจ้าคือบ่เอาหมักแตงหมักถั่วเอากล้วยไปให้ในครูนี่ เอากล้วยก็ได้ <laughs> เนาะปองกล้วยหมักแตงหมักถั่วหมักหุ่ง
บางบางคนก็เอาไก่อ่องใส่ลัง ไปให้อัน
อืมเคยเห็นใน
จาน
TikTok คลิปหนึ่งแล้วจูงแบ่แล้วจูงแบ่ไปให้ในคู่เลยไปกับพ่อแล้วพร้อมเลย
เออ
ป๊าดโทค่อยว่า
แล้ว
อิหยังวะ เจ้าไม่ไป ห้องเอไอไอหน่อยทางหลังนี่ มีแต่ว่าเฮามาแจ้งข่าวซำนี้เด้อให้แจ้งข่าวให้เจ้าดีใจไว้ก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าแหละเฮาจะซื้อมาให้เด้อ
เลย เลย
ข้าวเจ้าเด้ออืมๆเอาคันซั่นเดี๋ยวเฮาไปเวียกก่อนนะสบายดี เอฟ ซี ในโลก
สบายด
สบายดีเออบ๊ายีบายพะนะ เออ